แป๊บแป๊บ
5 ล้านตัวเราจะลงนอกตอนวันนี้
ผมอยู่
เจี๊ยบขับเลยเจี๊ยบ ผมที่ไปอบรมมาแล้วนะครับนายและไอ้อีฟอ่ะ
โอ้สวยงามนี่ครับนี่ ครับนี่เรือคู่สวยครับ สวยสวยสวย ครับสลับก็ได้เดี๋ยวเรือเอียง เดินหน้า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  อันนี้เดินหน้า
นายกเดี๋ยว นะครับ วันนี้ทางประมงและก็ศูนย์วิจัยประมงนะครับทางศูนย์ทั้งสองแห่งเนี่ยได้มาร่วมพิธีปล่อยปลาวัน 15 ล้านตัวนะครับ ก็เป็นการลักษณะของว่า ปล่อยปลาให้ได้ไปกินวัชพืชนะครับนาข้าวที่ถูกน้ำท่วมที่เราแต่ละเกษตรกรนี่ได้เกี่ยวข้าวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำให้ปลาเนี่ยได้รับโปรตีนนะครับฉะนั้นประโยชน์สุขเนี่ยของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารทางด้านโปรตีนนะครับปล่อยไว้ในทุ่งฝั่งซ้ายของเขตอำเภอบ้านหมี่นะครับ
ให้ใช้บริโภคได้
กรณีของการปล่อยปลานะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่เราถ้าทุกจุดเนี่ยสามารถที่ปล่อยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นบนปล่อย ส่วนกลางจะได้กลางปล่อยล่างได้อย่างเงี้ยฮะมันก็จะเป็นการสัมพันธ์เป็นการสร้างของโปรตีนแหล่งอาหารแล้วก็จะเปิดปลาตัวผู้ตัวเมียยังสามารถที่อยู่ตามแหล่งน้ำและขยายพันธุ์ได้นะครับก็อีกประมาณหลายหลายตัวเหมือนกันครับ